สวัสดีครับพบกับผมนะครับ isuzu ป้ายแดงโอ๋พระนครนะครับวันนี้เราอยู่กับ All New Mu X นะครับตัวล่าสุด วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้งานของระบบเบรกมือไฟฟ้านะครับซึ่งเป็นระบบใหม่ของ isuzu Mu X ตัวล่าสุดตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยววิธีการใช้งานประโยชน์ อะไรบ้างเดี๋ยวผมแนะนำให้ตัวรถนะครับตามมาเลยครับ ครับผมเราก็อยู่ในตัวรถของ All New Mu X แล้วนะครับ อุปกรณ์ ที่เปลี่ยนไปจาก ตัวเดิมนะครับ ก็คือเบรกมือนะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวเดิมจะเป็นคันโยกนะครับตัวนี้ใหม่ล่าสุด มีในทุกรุ่นของ Mu X นะครับ การใช้งาน ง่ายมากนะครับ ก็คือ ตัวเก่าผมจะบอกก่อนนะครับหน้าที่ของระบบเบรกมือใช่ไหมครับก็คือการหยุดรถ นะครับไม่ให้รถเคลื่อนที่ นะครับโดยที่ผู้ขับขี่อยู่นอกรถนะครับ ก็คือตัวระบบเดิม จะใช้เป็นระบบกลไกสลิงนะครับไปดึงเบรก ห้ามล้อที่ด้านหลังนะครับส่วนระบบไฟฟ้าก็คือ เป็นใช้ไฟฟ้าสั่งงานนะครับที่ให้มอเตอร์หมุนแล้วก็ไปจับ จานเบรก ที่เบรกหลังนะครับ ก็คือประโยชน์ เห็นชัดเจนนะครับถ้าเป็นตัวเดิมจะเป็นคันโยก นะครับอันนี้คือ พื้นที่ใช้ งานเนี่ยจะเสียไปนะครับส่วนระบบไฟฟ้าก็มีแค่นี้เองครับเป็นสวิตช์ นะฮะ ออกแบบสวยงาม หลักๆก็คือ ถ้าตัวเดิม นะครับลูกค้าใช้แรงโยกอย่างเช่นผู้หญิงใช้แรงโยกดึงเบรกมือเนี่ย ใช้แรงเยอะนะครับส่วนตัวระบบไฟฟ้าเพียงแค่ ดึงสวิตช์ เท่านั้นเองครับ นี่คือระบบเบรก มือทำงานและง่ายมากปลดล็อกก็กดลง นะครับ ดึงขึ้นก็เหมือนเราเบรกยก เหมือนเดิมครับใช้งานยกขึ้นยกลง นะครับยก ขึ้น นะครับล็อก แล้วก็รูปตัว P ที่หน้าจอก็จะติด นี่เป็นไงฮะ นะครับลูกค้าสังเกตง่ายถ้าเรากดลงก็คือปลดการทำงานนะครับปลดการทำงาน นี่ นะครับ ใช้งานง่ายสะดวก นะครับ แล้วก็ มาพร้อม auto brake hold หรือก็คือระบบ เบรกมืออัตโนมัติ นะครับการใช้งาน ก็คือกดสวิตช์แต่ว่าเราต้องคาดเข็มขัดนิรภัยก่อน นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตการใช้งาน ตัวนี้มีประโยชน์ เหมือนจราจร รถติดอะครับ คือเราไม่ต้อง เอาเท้านี่แตะที่เบรก ตลอดเวลานะครับเดี๋ยวผมลองสาธิตให้นะครับ อันนี้ เบรกมือไฟฟ้านะครับปลดขึ้นใช่ไหมครับเราจะเคลื่อนที่ นะครับจะออกตัวนะครับกดลงนะครับ ก็ขับปกตินะครับนี่ฮะ ก็เลื่อนปึ๊บ นะครับ มันจะสะดวกสบายมากนะครับสมมุติด้านหน้าไฟแดงนะครับติด จราจรติดขัด ปึ๊บเราสามารถกด ออโต้โฮนี่ครับค้างไว้ ปึ๊บ นะครับตัว P กับตัว A มันจะติดเลยนะครับนี่สังเกตนะครับที่หน้าจอลูกค้า รถก็จะจอดนิ่งซึ่งคันเกียร์อยู่ที่ ระบบ D เห็นไหมฮะ นี่เราผมเอาเท้าออกนะครับลูกค้าดูสังเกตดู ถ้า <coughs> รถข้างหน้าเคลื่อนที่เราก็สามารถกดคันเร่งได้เลย นี่ครับ นี่ปึ๊บ เป็นไงง่ายมากแล้วก็ตราบใดรถติดอีกใช่ไหมรถชะลอใช่ไหมครับเราก็เหยียบเบรก เมื่อรถหยุดปึ๊บ เบรกมือ อัตโนมัติมันก็จะขึ้นโชว์เลยโดยที่มือเราไม่ต้องไปกดอีกรอบ เนี่ยฮะรถก็จะหยุดคันเกียร์เราก็ไม่ต้องไป ที่ P ให้เสียเวลาอยู่ที่ D นี่ครับสะดวกสบาย ง่ายไหมครับลูกค้า นี่ เหมือนรถเคลื่อนที่ไปอีกเราก็กดคันเร่งได้เลยเติมได้เลยนะครับ นี่ เติมได้เลยปึ๊บ ข้างหน้ารถติดใช่ไหมครับ เราก็เหยียบเบรกได้เลย เหมือนรถติดแล้วก็เหยียบเบรก มันจะทำงานเป็น เบรกมือให้อัตโนมัติ นี่ครับ ไฟก็โชว์ นี่ แล้วก็ ปลดล็อกการทำงานเราก็กด เหมือนเดิมครับสวิตช์ออโต้โฮค้างไว้ครับแล้วพร้อมกับเหยียบเบรกด้วยนะครับ ตัว สัญลักษณ์ก็หายไปอันนี้ก็คือกลับมาโหมดขับขี่ปกตินี่ครับ ง่ายมากเป็นไงครับลูกค้า เพียงเท่านี้เองครับเบรกมือไฟฟ้าถ้าลูกค้าเข้าใจในการทำงานน่ะมันจะสะดวกสบายมากนะครับผม นี่ฮะ เบรก นะครับ เป็นไงฮะ isuzu มิวเอ็กซ์ ของเรา เทคโนโลยี มาพร้อมครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คราวหน้านะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำระบบต่างๆอีกมีอีกเยอะครับเดี๋ยวผมจะ มาแนะนำให้ลูกค้าอีกรอบนะครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ